เล่น Draven ปะขี้เกียจเล่นไอ้เฮี้ยนั่นระหว่างมังกรอะไม่มาเลยควายผมหยิบดาบมาเพื่อน้องดูวุ่นเฮ้ยมันมาอีกแล้วซื้อ เฮ้ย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 ยังไงกันนะครับมันยังไงกันนะครับแต่ผมอยากซื้อแบรนด์มากเลยอะผมต้องขาย2ตัวนี้เด็ก
NaKaMa.
Come on come on come on come on ดูชางชีไปอย่างดูแล้วดู First Day เลยครับ ใครอยากรู้ผมดูหนังเรื่องอะไรก็ไปตาม IG ครับ IG จะลงรูปตั๋วกับรูปโปสเตอร์ถ่ายคู่กัน ส่วนในเพจก็จะรีวิวแบบไม่รีวิวอ่ะ เพราะว่ารีวิวไม่เป็นไอ้ผมจะเล่นอะไรนะ Draven เนี่ยต้องซื้อเฮียนี่ดิ Recurve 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 ใน IG จะโพสต์รูปตั๋วกับรูปจอภาพยนตร์ครับเฮียเกินเฮียเกิน อย่าทำนิสัยกันนะคนดู แต่ในเพจโพสต์วิดีโอจอภาพยนตร์ เฮียเกินเฮียเกิน ต้องไปหา IE ก่อนปะ Deathblade ไว้ที่หลังปะเราควรเรียงลำดับไอเทม Draven ยังไงวะ Deathblade Giant Slayer แล้วก็ IE ผมว่า IE เนี่ยน่าจะต้องมีก่อน อีกชิ้นหนึ่งแล้วแต่ปะ IE Deathblade อะผมจะยืนพื้นด้วย IE Deathblade แล้วกัน เพราะฉะนั้นต้องหยิบแอชครับเพื่อทำมังกรอะไรอะ หมัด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 ขอบคุณครับ ไปเลยปะไปเลยปะรอก่อนรอก่อน คาราเอสเอสเชด เนี่ยมังกรยากแล้วเด้อเพราะว่าคนนี้นักสู้สี่ไปแล้ว เราก็ต้องไปหาตัวละครแย่งเขาอีก โอ้ยวันนี้กองทหารสี่แล้วว่าผมไปกองทหารดีกว่าวะโอ้ยตัวละครเนาะ ตัวน้าไป6ไอเทมต้องเก็บ Giant Belt ไว้เพื่อเอาไปทำเป็นแบนชีครับงั้นกากอยเนี่ยใส่ได้เลย ไอเลีย ปี้มัน2ดาวว่ะอ่ะ ใช่ครับทำหาดาบทำ Giant Slayer เราเหลืออะไรนะ Giant Slayer กับ Deathblade ใช่ไหม ตอนนี้ต้องการกองทหารอีกคนหนึ่งเราจะเล่นง่ายมากเลย จะเป็นสี่อ่ะสี่มันก็สี่ก็โหดแล้วต้นเกม เลียสวย40 บาทแล้วก็รีบ7 7ก็ slow roll เราน่าจะการันตีดาบครับเพราะว่าเลือด low มากแต่สมมติถ้าเราได้ Giant Slayer แสงมาแล้วเราดันผสมไปแล้วอ่ะรอแล้วกันเดี๋ยวรอของแสงดีกว่าเผื่อมันมี Giant Slayer แสงแต่ไงก็ต้องหยิบดาบอยู่แล้วออกคนแรกด้วยครับผมจะยังไม่ผสมนะเดี๋ยวรอดูของแสงเผื่อแสงมันได้ใจแอนนะก็ต้องหยิบใจแอนอยู่ดีอะเจอูซูลูยู โอเคไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นใส่ใจแอนไปเลย น่าจะต้องวอร์ม็อกแสงเอาไว้เก็บไว้ให้กับเลย อันนี้ก็ต้องหาหมัดเพื่อทำแบนชีแต่ว่าก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นทำไมอำลามังกรเพราะว่า PB เซต6กำลังจะเข้าครับผมจะ on tour the set 6 ไง let's go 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 แพ้อีกแล้วโอ้โห50 บาทแล้วเนี่ย รีเลือดสู้มัน โดนตันไฟเผาด้วยเยื่อไม่ได้50 บาทได้ถุงทองแล้วครับ โอ้ทุกคนมีฟอร์ออฟเนอะนะระเบิดดิผมเนี่ยระเบิดดิถ้าทุกคนมีฟอร์ออฟเน งั้นผมเล่นแค่เวล7ก็เล่นแค่7นั่นแหละแล้วก็โลอย่างเดียว จาจงเมา เจ้าจงมา ไม่ใช่มึงแต่ซื้อได้ได้ก่อนเลย ทีนึงเฮ้ยยาโอล็อกล็อกล็อกเฮ้ยล็อกทำไมวะค่าขายเฮกเรียม2ตัว ต้อง roll ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตังค์หมดแล้วเอ๊ะเลือดหมดแล้ว roll หา Draven หายาสูหาริเวนที่ระเบิดแน่เลยผมว่า roll หากาลิโอด้วยกูอยู่แค่เวล7นั่นแหละมาไปผู้เล่นพรสวรรค์ งัดพรสวรรค์ที่นายมี เกือบชนะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวริเว่นไปไหนเนี่ย มาเจอแล้ว อุ้ยเจอแล้ว กองทหาร4อัศวิน4ไปก่อนครับตอนนี้เพราะว่ากองทหารยังไม่6ยัง6ไม่ได้เลย ริเว่นก็ไม่มีเดดเบดอะเด้ อ๋อ MF กำลังมาทีมไหนก็หยิบอันนั้นเดี๋ยวอันนั้นแข่งโว เรเว่น เนานี่ลงทำไมวะอ๋ออัศวินเราขาดกาลิโอนี่หว่าไม่8ลงเร็วได้ ไม่เจอ Draven เลยผู้เล่นไม่พรสวรรค์เลยครับคนดู นี่แน่ กองทหาร4พอแล้วปะมันไม่เร็ว มันต้องตีเร็วๆดาบใช่ไหม ใช่ดาบแหละดาบทำอะไรอะต้องการดาบอีกเล่มมาเนี่ยอ๋อยากจัง item เพิ่ง1 2 3 4 5 6 item ครบ6แล้วอะเผลอๆแรปเตอร์น่าจะได้ครึ่งชิ้นหรือไม่ก็ไม่ได้เลยผมยังไม่เจอกาเลโอเลยนี่หว่าอันนี้ไม่ roll แล้วนะเดี๋ยวขึ้น8แล้วค่อยไป roll เล่นเป็นอัศวิน4กับ ไอ้นี่4ก็ได้วิโอ2เนี่ยเล่นแค่นี้ก็ได้ครับแล้วก็เลเวล8ลงเร็วได้กอเล็กก็คือเล่นแค่กองทหาร4เดี๋ยวต้องเปลี่ยนป๊อปปี้เป็นไอ้นี่ก่อนเด็กกาลิโออ่ะหยิบดาบมาถ้าไม่ได้เดดเบดก็ใส่ธงได้อยู่ดีครับเพราะว่า Draven จะต้องตีเร็วกว่านี้ เราไม่มีคาริต้ามายืนรับ damage ข้างหลังเลยวะเฮ้ยตีดูดเลือดสู้นี่เอ้ยโอ้นิลีมันกระโดดกัดเกือบชนะเมื่อกี้เกือบชนะเมื่อกี้ เชื่อมันว่าจะได้ของแสงครับผู้เล่นพรสวรรค์เฮ้ยพรสวรรค์กูต้อง Draven 2ดาวแล้วเมื่อกี้ roll แบบยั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 บเลยนะมันต้องได้แล้วอันนี้ไม่ roll แล้วนะผมรอขึ้น8ดีกว่า8แล้วก็ roll อีกทีหนึ่งเพราะว่ามัน2ดาวมาแล้วดูดิเหลือแค่ Draven ตัวเดียวแต่เล่นนี้ผมว่าถึกกว่าปะ ถึกกว่าไอ้กองขยะ6ไอ้กองทหาร6อะมันอัศวินทั้ง4นะ ฮะรอบหน้า8พอดี40 บาทเหลือประมาณ20 บาท8ลงเร็วผมยังไม่ลดละกองทหาร6นะแค่ว่าตอนนี้มันยังไม่6มันขาดใครวะตอนนี้ดีสุดก็คือนู่นแล้วอะเคลกองทหาร8สวิน6ครับโอ้โหเฮียเอ็มเอ็มยันนะฮัลโหลมันต้องเป็นทูมทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าแปลงสายไม่ได้แง่เทมหมดแล้วอะของแสงครับดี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 เดดเบดดีดี อันนี้ไหม Quicksilver ผมว่า Quicksilver ได้นะให้ Draven นะครับ Draven จะไม่โดน skill ใช่ไหมแล้วเราก็เอาเนี้ยใส่ให้เทรดไม่ใช่หมายถึงว่า Draven ก็จะตีเร็วแล้วก็เอา Quicksilver ใส่แต่ไม่อยากใส่อยากได้ Death Blade มันไม่โดน CC อะไม่โดน CC ก็คือดูดเลือดได้เรื่อยๆมันดูดเลือดจากกองทหารอยู่แล้วอะตีกาเลโอเว้ยกาเลโอ2ดาวนะตีให้ดู ที่ยืนดูดเลือดไม่ทันแต่สัตว์โดนไฮเมอร์พ่นตาย ป๊อปปี้เนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนของไปให้ใครวะน่าจะต้องให้ไอริเลียแทนมาขึ้น9ได้ขึ้น8ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับโหลดได้ดีกว่าต้องหา Draven แม่ง ใส่ Draven มึงต้องมาอย่างน้อยตัวหนึ่ง โอเคอย่างน้อยตัวหนึ่ง ก็อย่างน้อยจริงๆนะ อัศวินเกินอะกอเหล็ก อุ้ยกาเลโอกาเลโอแทนใครวะอ๋อแทนเนาแต่ก็จะไม่ได้กอเหล็กเลย Draven ขาดตัวหนึ่ง ให้ดู Draven เฟรมยิง Draven เลื่อนไม่ลดเลยว่ะมาดิ <laughs> มันยิง Draven เลื่อนไม่ลดเลยอะ Draven แบบดูดเลือดสู้อะอย่าตัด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  My name is Draven. My name is Draven. ผมควรยืนซ้ายหรือขวาวะแต่ตอนนี้ยืนซ้ายมีเลเว่นมารับ damage จริงต้องเอาเนาไปยืนริมให้เนารับ damage ไปก่อนคนนี้อะไรร่างทรงสี่เลดเค ระหว่างออก skill เร็วกับตีเร็ว ออก skill เร็วกับตีเร็ว ออก skill กับตีเร็ว เดวิดแม่งตีไม่หยุดเลย โอ้ได้เป็นหมื่นเลยจัด ได้เป็นหมื่นเลยอ่ะพี่กระจายยาสูได้ครับเฮ้ยน้องไอ้นี่ดีกว่าถ้วยเทรดดีกว่าเอามา buff เพิ่มขอเร็วกว่านี้นี่เร็วสุดๆแล้วนะ 130% แล้วนะอุ้ยคนนี้มังกรเขากำลัง comeback ไอ้เชี่ยกาเลโอมันจะ3ดาวไอ้สัตว์มันมีกาเลโอ2ดาวอยู่ข้างหลังกูเห็นนั่นน่ะเพื่อนจะกาเลโอ3ดาวเพื่อนเกินนะเปล่าเพื่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง Draven 3ดาวครับคุณดู เดี๋ยวนะส่วนมากเขายืนฝั่งไหนกันยืนซ้ายเหรอยืนกองฝั่งนู้นซะเยอะส่วนผมมายืนขวา ปับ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 หนูหายปับปับไอเวิร์นหาย ไอเวิร์นกับไอนี่ไม่ทันได้ skill เลย กับชื่ออะไรวะพีโดอะ ปับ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 แตก <laughs> แล้วผมขายกาเลโอให้เขาอ่ะเอา3ดาวไปเลยกาเลโออ่ะเนี่ยคนนี้เขากำลังกาเลโอ3ไข่เขาแตกแล้วสล็อตข้างหลังแม่งเต็มเลยปิ้วปิ้ว เปิ้ว8ไฮเมอร์2ดาวแล้วเหรอวะเย้เถื่อนเกิน เร็วขาดอีกตัวหนึ่ง2ดาวแบบ 1v 5.0 เร็วเกิน 1v 5.0 เฮ้ยผมเจอคอมที่โหดที่สุดมังกืน เสร็จตาย ไอ้ตายไป2แล้วป้อมปืนพังไฮเมอร์ไม่ได้พ่น เอามา ตีอยู่ ตี ตี ตีอย่าหยุด ไฮเมอร์พ่นอุ้ยกับตายดูดเลือดขึ้นมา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 กบมาดิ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  กบมาดิกบมาดิกบมาดิครับโป อโป เคลมาอีกตัวโอ้ยตีเร็วอีกกัน มีตีเร็วอีกกันต้องมีแบนชีมีทำไมแบนชีผมใส่ควิกซิลเวอร์แสงเนี่ยไอสัตว์ลดอะไรวะต้านซีซีตั้ง30วิมันไม่โดนซีซีอยู่แล้วครับ Draven อะ เอาแล้วแขนหักอะ Draven ผมแขนหักอะเดี๋ยวดูนะ ตัดเร็ว2ดาวเคล2ดาวเลเวล8ให้เขาดูไป เป็นผู้เล่น บ้างก็เป็นอะไรไป Draven เดี๋ยวนะ Attack Speed อะไรวะ 2.32 เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทกันเรามาดูสตาร์ท Draven 2.8 2.8 สตาร์ท 2.8 มันก็ค้างแค่ 2.8 อ่ะมันไม่มีกุนซูครับก็ได้แค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวไซออนตีไซออนทะลุผ่าน Draven ไปเลยอะ Quicksilver แสงยังไงล่ะไอเวน อย่า ปับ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  no no CC ทำอะไรกูไม่ได้ CC ทำอะไรกูไม่ได้มีแต่ damage ที่จะหยุดได้เท่านั้น มีแต่ damage ที่จะหยุดได้เท่านั้นผมพูดแค่นี้ผมพูดแค่นี้ใคร damage อันดับ2วะ ตอนแรกผมจะเลือกว่าจะให้ยาโซหรือเลเว่นใส่ตีกระจายนะเดี๋ยวคุณดู damage อันดับ2ไงไอ้ใช่ยาโอเหมือนไม่มี damage 200คืออะไรวะ ไม่มีใครมี damage อันดับ2เลย เคล2ดาวโชว์ไปโชว์ไป ไม่เจอว่ะยาโอแล้วกันนะอุ้ยเวโก้ Quicksilver เฮ้ยแต่มันจะดูดเคลไม่เป็นไรเนี่ยคนนี้เวโก้ Quicksilver เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่มันคนเดิมนี่หว่ามังกร มันจะกาลิโอ3มากาลิโอ3ผมก็ระเบิดอะเด็ก กาลิโอขาด2ตัวนะ อยากกาลิโอ3ได้ป่ะเพื่อน อุ้ยไม่ไหวว่าเรานี่ไม่ไหวว่าตัวละครเยอะ Draven ตีไม่ทัน อย่า Draven ตีไม่ทันตัวละครเยอะเกิน เอื้อเลือดเหลือ1ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเคล2ดาว เฮ้ยเดี๋ยวซื้อกาลิโอแก โอ้ยอยากได้เลเวล3ดาวอะ โอเคไม่ได้ได้แค่นี้โอเคได้แค่นี้มาผมว่าสุดๆละมันสู้ legend ไม่ได้อยู่แล้วอะ คนนี้ก็พยายาม legend ใช่ไหมแต่ไฮเมอร์ดาวเดียว โมเลแบร์โดดทุบไม่สนครับไม่สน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 ตีเร็ว ตีเร็วตีเร็วตีแรง ซีทีหยุดไม่ได้มีแต่ damage ที่จะหยุดกูได้ มีแต่ damage นะที่อยู่ฉันได้ เอ้าที่2ดิคนดูอย่างเงี้ยผมสู้เขาไม่ได้กาเลโอ3มั้งเนี่ยฉันไม่สามารถสู้นาได้จริงเพื่อนฉันกดยอมตรงนี้เลยได้ไหมฉันกดยอมตรงนี้เลยได้ไหม ฉันสามารถกดยอม ตรงนี้ได้เลยไหมนะ และฉันก็ไม่เจอเลเวล3ดาวด้วยสิเขามีเวโก้ปะไม่มีนะครับ last turn last turn ไป เวนตาย กาเลโอตายโดนพ่นไฟดูเลือดกลับขึ้นมาดูเลือดกลับขึ้นมาดูเลือดกลับขึ้นมา เฮ้ยโดนพ่นไฟไม่เป็นไรยังไม่ตาย ดูเลือดกลับขึ้นมาดูเลือดกลับขึ้นมาดูเลือดไม่คืนเลยโดน เอาตัดหิวออกจากไขมือที่ ว้า เอ้ยมันมี Force of Nature 2อันด้วยว่ะจ้ะ ว้า ก็ฝากไว้สำหรับคอมนี้นะไปลองเล่นดูครับแต่ว่ายังไงก็แพ้ Legend ผมครับนี่เป็นไง